รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมค่ะมาดูผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในจังหวัดสิงห์บุรีที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือเรื่องของเห็ดนั่นเองค่ะแต่ว่าเห็ดนี้นะคะไม่ได้เพาะขึ้นมาเพื่อที่จำหน่ายสดอย่างเดียวนะคะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้วยจะเป็นอะไรบ้างนั้นตอนนี้อยู่กับประธานวิสาหกิจชุมชนที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวคุณผู้ชมเลยค่ะ
ชื่อเตือนใจนะคะ เตือนใจน้ำใจสัตว์ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มพัฒนาคุณภาพชีวิตสิงห์บุรีค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่หนูพูดถูกไหมเรื่องของเห็ดเนาะแต่ว่าไม่ได้มีการเขาเรียกว่าทำเห็ดสดอย่างเดียวมีการแปรรูปด้วยแต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้พูดถึงตัววิสาหกิจชุมชนก่อนดีกว่าว่าตรงนี้คุณป้าเตือนใจรวบรวมสมาชิกมาตั้งแต่เมื่อไหร่และทำอะไรบ้างคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ตอนที่เราทำ เริ่มจากการเป็นกลุ่มตัวนี้นะคะ ก็คือเราทำนานะคะ
ค่ะ
ทำนาทำสวนทำไร่จากทำพื้นบ้านเรา
อ๋อ
แต่ทีนี้ก็คือว่าเมื่อว่างเว้นจากการทำนา ก็คือเวลาว่าง
อืม
4 เดือนจากการทำนา
ค่ะ
นะเราก็มาทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ ก็คือในเรื่องของการทำ ก้อนเชื้อเห็ดนะคะเพื่อจะเป็นอาชีพเสริมให้กับ
ค่ะ
สมาชิกในกลุ่มของเรา แล้วก็ในชุมชนเราเนี่ย เราก็มาทำเป็นก้อนเชื้อเห็ดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เราทำเห็ดเกี่ยวกับสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
ก็จะมีด้วยกัน4ชนิดด้วยกันนะคะจะมีภูฐาน
ค่ะ
นางลม หูหนู แล้วก็ฮังการีค่ะที่
ทำไมถึงเลือกเป็นตัว4ชนิดเนี้ยคะ
สี่ชนิดนี้ก็คือว่าเป็น ระดับแรกเลยนะคะ ก็คือปลูกง่าย เหมาะสมกับ
อ๋อ
<laughs> สภาพอากาศ
ค่ะ
ของบ้านเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นที่นิยมรู้จักแล้วไม่ต้อง ปลูกเห็ดชนิดนี้แล้วต้องไปให้คนอื่นชิมอะไรต่ออะไรไม่ต้องคือไปเห็ดสัก4ชนิดนี้เนี่ยคือตลาดต้องการ
อา ค่ะ ค่ะ อา
ตลาดต้องการค่ะ
คือเน้นเรื่องของการดูแลที่ง่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือการตลาด
อาค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าไม่มีการตลาดนี่จะน่าจะอยู่ยากเนาะแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ตั้งแต่ต้นรายการว่าไม่ได้จำหน่ายตัวของเห็ดสดอย่างเดียวมีแปรรูปด้วยเอาไปทำอะไรบ้างคะ
อา ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะทำ ข้าวเกรียบนะคะข้าวเกรียบเห็ด
ข้าวเกรียบ อืม
ค่ะแล้วก็น้ำพริกเห็ดนะคะแต่ที่เราทำเนี่ยก็คือเราอยากสร้างความแตกต่างให้กับ
ค่ะ
ข้าวเกรียบนะคะก็คือว่าเราไม่เอาชนิดเดียวนะคะ
ค่ะ อา
ก็คือว่าเราเอาเป็น3ชนิด
ค่ะ
3ชนิดรวมกันในตัวข้าวเกรียบ
อืม
ก็จะมีภูฐานนางรมแล้วก็หูหนูนะคะที่รวมอยู่ใน
ค่ะ
ข้าวเกรียบเห็ด
ค่ะ
แล้วก็น้ำพริกเห็ดเนี่ยจะมีเห็ด3ชนิดรวมกันค่ะ
อาแล้วอย่างนี้คือทั้ง3ชนิดเนี่ย
ค่ะ
รสชาติเขาจะแตกต่างกันไหมคะหรือว่าพอมันรวมกันแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
มันรวมกันมันก็ รสชาติมันก็หูหนูเนี่ยเขาก็จะกรุบๆ
ค่ะ
ก็คือมันก็แตกต่างแต่ละชนิดอะค่ะก็คือสร้างเหมือนรสชาติก็จะดีขึ้นนะคะเพราะมันแต่ละชนิดมันก็เห็ดภูฐานเขาก็จะกรอบนะเห็ดไอ้พวกนางรมนี่ก็จะ
ค่ะ อ๋อ
เหนียวนิดหนึ่งแต่หูหนูนี่ก็จะกรุบๆ
อือฮึ อืม
ก็คือว่านิ่มเนาะลักษณะอย่างนั้นน่ะค่ะก็คือ 3 ชนิด
นี่ถ้าเกิดคอเห็ดที่ชมอยู่ก็คือจะอยากทานขึ้นมาทันทีเลยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะรบกวนนะคะให้พาไปชมหน่อยเพราะเขาบอกว่าที่เนี่ยมีเรื่องของ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เห็ดแทบจะครบวงจรเลยทำก้อนเชื้อเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะทำก้อนเชื้อแล้วก็เราเปิดดอกด้วยนะคะก็
อืม ถ้ายังไงเดี๋ยวพาไปชมหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะได้เลยค่ะ
ไปชมในส่วนของการทำก้อนเชื้อเห็ดแล้วก็วันนี้ไม่ได้ทำบรรจุแต่ว่าเป็นการ บ่มใช่ไหมคะ
ค่ะบ่มค่ะบ่มก้อนเชื้อเห็ดค่ะ
อะ ถ้างั้นเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะไปค่ะไปเลย
แล้วก็เปิดดอก
นี่ก็คือตัวก้อนเชื้อเห็ดที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมคะเราเขาต้องทำอะไรยังไงบ้างคะในขั้นตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะ ก็คือ ขั้นตอนนี้ก็คือว่าเรา อบมาแล้วนะคะเรา อบมาจากเตาอบเรา
ต้องอบด้วยเหรอคะ
ต้องอบค่ะต้องอบประมาณ3ชั่วโมง
ก็คือเตรียมตัวก้อนเชื้อก่อนด้วยวัตถุดิบอะไรบ้างคะในตรงนี้
นะคะ อา เตรียมตัว ก็คือในนี้ก็จะมีขี้เลื่อย มีรำ มี ยิปซัมดีเกลือปูนขาวนะคะ
อือฮึ อือฮึ
อันนี้จะอยู่ในก้อนเชื้อเห็ดตัวนี้
ก็คือในก้อนเชื้อเห็ดโดยทั่วไปก็คือจะมีแบบนี้ถูกไหมคะ
นะคะ ค่ะค่ะจะมีตัวนี้
แล้วก็คือมาแพ็คถุง
มาแพ็คถุงใส่ถุงแล้วก็ใส่คอใส่ฝา ก่อนที่จะใส่ฝาเราก็ต้องหยอดเชื้อเข้าไปนะคะพอหยอดเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาบ่มละ
ค่ะ อา ค่ะ
ตัวนี้บ่
บ่มด้วยคือลักษณะแบบไหน
ม คือให้เชื้อเขาเดินให้เชื้อเขาเดินลงไปเพราะเราใส่เชื้อเข้าไปแล้วค่ะเนี่ยเชื้อเขาก็จะเดินมาเรื่อยๆ
อืม อืม เขาก็คืออยู่ในอากาศแบบนี้
อยู่ในอากาศธรรมดา
นานไหมคะ
อุณหภูมิปกติ อุณหภูมิห้อง อุณหภูมิปกติ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณ 25-30 วัน
โอ้นานนะ
ค่ะค่ะค่ะก็แล้วแต่ละชนิดของเห็ด
อา
ถ้าเกิดภูฐานนี่ก็จะประมาณ30 วัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนางลมนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 25 วัน
อืม
25 วันนี่ก็จะไวกว่าภูฐาน
แต่ก็ใช้เวลานานนะคะ
ค่ะ ใช้เวลานาน
กว่าที่ตัวเชื้อเห็ดเขาจะเดินเต็มถูกไหมคะ
ค่ะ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 
พอเดินเต็มแล้วเราถึงจะนำไปเข้าโรงเรือนอีกทีหนึ่งใช่ไหมอางั้นวันนี้เรามีให้ชมไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะแล้ว มีค่ะมี
เป็นตัวเชื้อของเห็ดอะไรภูฐาน
ภูฐาน จะเป็นภูฐานนะคะ
นะเดี๋ยวเราเข้าโรงเรือนกันนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโรงเรือนนะคะอันนี้เห็ดอะไรนะคะคุณป้า
ค่ะ เห็ดอันนี้จะเป็นเห็ดภูฐานค่ะ
เห็ดภูฐาน
ค่ะค่ะอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นก้อนเห็ดที่จะหมดอายุนะคะก็อยู่ที่ประมาณ3
อืม
เดือนแล้วค่ะ
อ๋อ3 เดือนแล้ว
ค่ะนี่เราก็จะเริ่มปาดหน้าก้อนแล้วนะคะอันนี้คือก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่เราจะเก็บแล้วค่ะนี่ก็จะ
อืม ค่ะ คือถ้าโดยปกติเวลาเราเขาเรียกนะเปิด เชื้อ
อ่า
ก้อนเชื้อตรงหัวเขาก็คือเราต้องเก็บจากตรงนั้นถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเนี่ย
แล้วระยะเวลาขนาดไหนเราถึงจะปาดหน้าก้อนเขา
ก็ระยะเวลาประมาณสัก4 เดือน
4 เดือน
ค่ะค่ะ3 ถึง 4 เดือนเนี่ยเราก็ปาดอย่างเงี้ยปาดก้อนก้อนก้อนแบบนี้แล้วนะคะนี่ก็จะขึ้นมาอีกแบบนี้
อืม ค่ะ แต่ก็ยังมีอยู่เนาะ
ค่ะค่ะก็ยังมีรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายที่พอเก็บรุ่นนี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปแปรรูปไปเป็นปุ๋ยได้
อ๋อ ค่ะแต่อย่างที่เห็นลักษณะก็คือจะมีเชือก
นะคะ ค่ะ
คล้องอยู่ตรงนี้เป็นยังไงเอาไว้ทำอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะค่ะค่ะ ไอตัวนี้ก็จะเป็นแขวนเมื่อก่อนเราก็จะใช้แบบโน้นนะคะก็คือว่าเป็นตัวรูปตัววี
อะฮะ เป็นเรียง ค่ะ
แต่อันนั้นมันจะผุบ่อยนี่เราก็หันมาใช้เชือก แล้วก็มันก็ประหยัดต้นทุนค่ะประหยัดต้นทุน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็แมลงศัตรูในตัวกิ้งกงกิ้งกือมันก็ไม่สามารถที่จะนั่นกับเราได้มันก็ประหยัดว่างั้นเถอะประหยัดกว่า
อืม ก็คือ ใช้เชือก
ค่ะ
คล้องเขาไว้เลย
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็จะเห็นตรงนี้อันนี้นะ
จะมีแป้นตัวนี้
ใส่หัวใส่ท้ายเหรอคะ
ค่ะค่ะใส่ตรงกลางใส่ตรงกลางไว้แล้วก็เอาก้อนใส่ไปบนนี้
ใส่ตรงกลาง อ๋อคั่นไว้
ค่ะค่ะคั่นไว้นะคะ
อย่างเชือกเส้นหนึ่งเนี่ยแถวหนึ่งเนี่ยเราควรมีปริมาณก้อนเชื้อเห็ดสักแค่กี่ก้อนดี
ค่ะ ก็อยู่ไม่เกิน10ก้อนค่ะ
ไม่เกิน10 ก้อน
ค่ะ 8 ถึง 10ก้อนประมาณนั้นประมาณนั้นไม่ให้เกินนะคะ
อืมค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเก็บอันนี้เราสามารถเก็บได้แล้วเนาะ
ค่ะค่ะ เก็บได้แล้วค่ะเก็บได้แล้ว
เรียกว่าสมบูรณ์ไหมคะ
สมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์นี่เราก
ต้องดูยังไงลักษณะของความสมบูรณ์
็คือ ก็คืออย่างนี้ค่ะบานเต็มที่แล้ว
บานเต็มที่แล้ว
นะคะ ค่ะ ตัวนี้
แล้วเวลาเก็บไงคะ
เก็บก็โยกไปโยกมาอย่างนี้นะคะ
ใช้การโยกเหรอคะ
ค่ะโยกไปโยกมา อย่างนี้ค่ะอย่างนี้
เด็ดไม่ได้
อ่า
เด็ดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเราต้องเอาโคนออกด้วยนะคะ ใช้เอาโคนออกด้วย
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าเกิดกรณีหัก
อืม
โคนไม่ออก
ถ้าไอตัวนี้ไม่เป็นไรนะคะเพราะมันผ่าแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเป็นจุกอะจุกอะไม่ได้เลยเราต้องเอาให้หมด
เราต้องทำยังไง อือฮึ อือฮึอือฮึ ค่ะ เหรออ๋อแล้วก็ต้องดูยันรากเขาแบบนี้
ต้องให้หมดเลยต้องให้เห็น ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือหลุดออกมาหมดแล้ว
งั้นล่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ดังนั้นเวลาเก็บคือต้องให้หลุดออกมาทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าหักอย่างนี้ก็คือต้องแงะเขาออกมา
ต้องแงะเขาออกมา ค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเก็บหนูเก็บได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เก็บได้เลยค่ะเก็บได้เลย
มาดูนี้เนาะใกล้
ตัวนี้เราก็ไปแปรรูปมาตัวนี้แปรรูปแล้วล่ะ
ๆค่ะ
เราก็สามารถเอาไปแปรรูป
แล้วอย่างนี้คือถ้าสด ขายสด
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ราคากิโลละเท่าไหร่
ไอตัวนี้ก็จะต่ำหน่อยเพราะมันเป็นตัวไอ้ก้นแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก้นแล้วก็อยู่ที่ประมาณ50 บาท50 ถึง 60 บาท
กิโลละ
ต่อกิโล
ต่อกิโลก็ใช้ได้อยู่นะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเต็มๆเลยอะอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ก็พอได้ เต็มก็อยู่ที่70-80 บาท
อ๋อ70-80 บาท
80 ถึง 100นะคะตอนนี้ราคาเห็ดดีค่ะ
อืม ค่ะแล้วถ้าในส่วนของการเก็บอย่างเงี้ยค่ะเราจำเป็นต้องเก็บเขาให้หมดภายในวันไหมคะหรือว่าสามารถที่จะเก็บเขาไว้
ต้องเก็บให้หมดเลยเพราะเขาถ้าบานแล้วก็นี่ก็จะเหี่ยวแล้วต้องเก็บให้หมดค่ะ
อ๋อ อ๋อก็ถ้างั้นเดี๋ยวเราเก็บตัวเห็ดสดตรงนี้นะคะแล้วก็ที่นี่เขามีไปแปรรูปเนาะ
ต้องเก็บให้หมด ค่ะค่ะ
วันนี้มีแปรรูปอะไรบ้างคะ
จะมีแปรรูปข้าวเกรียบเห็ด
อือฮึ
นะคะส้มตำเห็ดแล้วก็ผัดไทยเห็ด
อา อา
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เนี่ย ได้เห็ดสดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการแปรรูปกันต่อค่ะ
มาใหม่ทำกับข้าวอะไรเงี้ย
ตอนนี้มาถึงเรื่องของการแปรรูปนะคะอย่างตัวเห็ดที่เราเก็บมาได้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่ว่าไปทำเป็นตัวข้าวเกรียบตอนนี้กำลังทอดเนาะ
ค่ะค่ะ
3ชนิด
ค่ะ
เอาไปรวมกันยังไงบ้างคะ
ก็เอาไปรวมอยู่ในแป้งข้าวเกรียบเนี่ยค่ะก็คือว่าจะมี3เห็ดภูฐานนางรมหูหนูแล้วก็ไปไอ้ทำในตัว
จ้ะ อ่า ค่ะ
แผ่นดิบ
อืม
แผ่นดิบ ตัวเนี้ยค่ะเราก็เอามาปนกันในตัวข้าวเกรียบเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นแบบนี้
เวลาที่เราจะไปจำหน่ายก็คือทอดแบบนี้ไปหรือว่าจำหน่ายเป็นตัวที่ยังไม่ได้ทอดด้วยคะ
ค่ะค่ะ อ๋อมีทั้งสองอย่างค่ะมีทั้งสองอย่างมีทั้งข้าวเกรียบ
อืม
ดิบแล้วก็ข้าวเกรียบ ทอดแล้วนะคะจะมีสองอย่างแล้วแต่ลูกค้าเขาจะสั่งแบบไหน
อืม มีเคล็ดลับไหมคะว่าถ้านำไปทอดเองนี่คือต้องแบบไหนน้ำมันไฟต้องร้อนอะไรยังไงบ้าง
ต้องร้อนปานกลางนะคะถ้าเกิด ไม่ร้อนน้ำมันไม่ร้อนนี่ก็จะอมน้ำมันแต่ถ้าเกิดแรงไปนี่ก็จะไหม้ลงไปแล้วก็วาบเหลืองเลยไหม้
อืม อา อันนี้มือทอดเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นมือทอดมือทอดมือทำด้วยนะคะแล้วก็ช่วยกันในกลุ่มเรา
มือทอดประจำ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือตัวข้าวเกรียบเห็ดนะคะที่ทำแต่นอกเหนือจากนี้ก็คือไปทำเป็นเมนูอะไรนะส้มตำ
ค่ะค่ะค่ะ ส้มตำเห็ดแล้วก็
ก็คือไปทอดเหมือนกันแต่เป็นสดเหรอคะ
ค่ะค่ะ ก็เป็นสดตัวเนี้ยแล้วก็ไปชุบแป้งทอดเหมือนส้มตำเห็ดกรอบ
อา
เราก็ไปชุบแป้งทอดก่อนแล้วก็เอาน้ำส้มตำมาราดนะคะก็คือตำธรรมดาแล้วก็เอามาราดตัวนี้
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งอีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นผัดไทย
ผัดไทย
ผัดไทยเห็ดสดนะคะ
เห็ดสดเหมือนกัน
เอาเราก็เอาเห็ดตัวนี้นะคะก็เป็น
ค่ะ
เห็ด เห็ดสดตัวเนี้ยเราก็ไปตัวเนี้ยเอาไปเป็นทำเส้น
ค่ะ อา
เป็นเส้นฉีก
ไหนมีเสียงกระซิบบอกว่าเอาไปดูเอาไปดูนี่ มีให้ชิมแล้วด้วย
เห็ดผัดเห็ดข้อเห็ด
ค่ะ
ไทย
นี่ค่ะก็คือตัว อันนี้คือตัวเส้นผัดไทยอันนี้คือตัว
ค่ะ ตัวเห็ดนะคะตัวนี้จะเห็ด
เห็ด เห็ดสดที่นำมาทำเป็นผัดไทยนะคะซึ่งก็จะมีความกรุบๆเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวเส้นผัดไทยเนี่ยเขาก็จะมีความแบบ
ค่ะค่ะ นิ่ม
นิ่มๆแต่อันเนี้ยจะคือจะกรุบๆนะคะ
จะ กรุบ มีรสชาติของเห็ด
ในตัวของ ตัวเนี้ย
ค่ะ
ต้องมาทานที่นี่ใช่ไหม
ค่ะต้องมาทานที่เรานะคะ
แม่ครัวยิ้มเลยอะ
ไม่ใช่เรา
อ๋อ
ขายออกงานแล้วก็ไปทอด
ไปออกงานก็มีอันนี้คุณป้านำเสนออันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่านำไปทอดนะคะตัวเห็ดนำไปทอดแล้วก็ทำเป็น
ค่ะ
ส้มตำเป็นน้ำส้มตำนะคะอันนี้วางไว้ก็จะมีมดนิดนึงเนาะเพราะว่าวางรอทีมงานไว้ เราดูตรงในส่วนของการแปรรูปตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าสามารถที่จะซื้อไปเป็นของฝากกลับไปบ้านได้นั่นก็คือตัวเนี้ยค่ะข้าวเกรียบที่ทอดเสร็จแล้วแพ็คถุงยังไงบ้างที่สำคัญมีน้ำพริกด้วย
ค่ะ
บ้านนี้เรื่องเห็ดทำได้ทุกอย่างจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ
อันนี้คือขี้เลื่อยเก่าที่เรา ออกจากโรงเรือนมาแล้ว นะครับ หลังนั้นแล้วเราก็มา ป่นหรือมาบด นะครับ ให้มันแตกทำย่อยสลายก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้ขี้วัวนะครับ มูลวัว นะครับ ที่ป่นเช่นกันนะครับ สัดส่วน1 ต่อ 1สัดส่วน1 ต่อ 1นะครับ1 ต่อ 1นี่ขี้วัวแห้ง สัดส่วน1 ต่อ 1ตัวประสานมันก็คือเราจะใช้ แป้งเปียกแป้งนะครับ เดี๋ยวแป้งผสมกับแป้งมันใช้ น้ำหนัก2 ขีดน้ำ1 ลิตร นะครับเคี่ยวไปจนกว่า แป้งมันใส นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาสัดส่วน1 2 1 ต่อ 1นะครับ มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ไป ใส่แม่พิมพ์ทำเป็นกระถางรักโลก เราสามารถที่จะ <coughs> เพาะกล้าลงไปแล้วลงหลุมปลูกได้เลยครับ อันนี้คือเครื่องปั๊มกระถาง สำเร็จกระถางรักโลกนะครับ ก็ประกอบด้วย ขี้เลื่อยที่เราใช้จาก ก้อนเห็ดเก่านะครับ ก้อนเห็ดเก่ามาผสมกับมูลวัวมูลควาย นะสัดส่วนก็คือ1 ต่อ 1แล้วผสมกาวเปียก นะครับ แล้วเราก็เอามาใส่เบ้าอันนี้ และหลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่โดยปริมาณ แล้วเราก็ปั๊มลงไปอย่างนี้ครับ เราก็จะกดลงโยกลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ มันก็จะ เต็ม หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาออกจากพิมพ์ นะครับ พิมพ์ออกพิมพ์ออกพิมพ์มานะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตากแดด 2-3 แดดจนกว่ามันจะแห้ง เป็นอันเสร็จ การทำกระถางรักโลก
และตอนนี้นะคะเราก็มาดูผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ว่าสามารถซื้อไปเป็นของขวัญของฝากได้เนาะก็คือเมื่อสักครู่ที่คุณป้าทอดอันนี้แบบที่
ค่ะ ค่ะ
นำไปทอดเอง
อา ค่ะอันนี้จะเป็นข้าวเกรียบดิบค่ะอันนี้สามารถนำไปทอดเองได้นะคะ
นะคะ อันนี้เขาเก็บไว้ได้นานขนาดไหนคะ
นานค่ะนานเป็นเดือนนะคะตัวนี้
ต้องอยู่ยังไงบ้าง
ก็ไว้ในที่แห้งไม่โดนแดดแล้วก็ไม่ ไงล่ะให้อยู่ในอุณหภูมิปกติ
ค่ะ
จ้ะๆวางไว้ธรรมดา
ก็คือ วางไว้ธรรมดาไม่จำเป็นต้องไปแช่ตู้ใดทั้งสิ้นเนาะก็
ค่ะ ค่ะค่ะๆวางไว้ธรรมดาเฉย
ก่อนจะทอดก็น้ำมันร้อนปกติ
ๆอาใช่ร้อน อุณหภูมิค่ะร้อนปานกลางเอาปานกลางนะคะ
ปานกลาง ร้อนมากก็ไม่ดีไม่ร้อนเลยก็ไม่ดี
ร้อนมากไม่ร้อนเลยก็ไม่ดีค่ะ
<laughs> ค่ะแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีแบบสำเร็จแล้วนี่เลยสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะ ซื้อหากลับไปทานได้เลย
ค่ะค่ะ
ควรจะทานภายในกี่วัน
ได้ ก็ภายในอาทิตย์หนึ่งอะค่ะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งได้
อาทิตย์หนึ่ง เนื่องจากว่าเขาไม่ได้
ค่ะค่ะ
ตัวใส่สารกันบูดหรือว่าใดๆทั้งสิ้น
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะทีนี้นอกเหนือจากตัวข้าวเกรียบก็มีผลิตภัณฑ์จากน้ำพริกด้วยต้องบอกคุณผู้ชมนี้มีน้ำพริก
อา เป็นน้ำพริกเนี่ยค่ะเป็นตัวนี้
น้ำพริกอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นน้ำพริก
เขาบอกน้ำพริกเห็ดสามสหาย
น้ำพริกเห็ดสามสหายตัวนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเห็ดย่างน้ำพริกเห็ดย่างนะคะ
เห็ดย่าง
อันนี้จะเป็นน้ำพริกเผา
น้ำพริกเผา
น้ำเผา
คุณผู้ชมดูนะคะมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นในส่วนของตัว
ค่ะ เขา
เนื้อเห็ดเนาะแล้วก็มีตัวเขาเรียกอะไรนะ
อ่า มีปลาย่างปน
ตะไคร้
มีตะไคร้สมุนไพรใช่ค่ะ
มีเครื่องเคียง ต่างๆอยู่ในนี้
มีหอมเผากระเทียมเผานะพวกนี้พริกเม็ดใหญ่พริกแกวเรา
ค่ะ
จะเผาทั้งหมด เผาทั้งหมดไอ้ตัวนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้ตัวไหนได้รับความนิยมมากกว่ากันคะ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เนาะอันนี้ตัว signature เลยนะคะนี่คือ
เราจะมีปลาย่างอยู่ด้วยนะคะจะมีเห็ดย่างแล้วก็ปลาย่างรวมอยู่ในตัวนี้
นี่ ค่ะ
นะคะ
ก็นี้ก็คือ
เรา เขาเป็น น้ำพริก น้ำพริกเห็ดสามสหายนะคะ
ค่ะ รสชาติเขาจะ อะไรเด่นจะเผ็ด
อ่า ก็คือ
เค็มหวานอะไรยังไงบ้าง
ก็คืออยู่สามรส
อยู่3รส
ก็มีเค็มหวานเปรี้ยว
ค่ะ
แล้วก็เผ็ด อาจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ตัวนี้ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจ
ค่ะ
เขาสามารถมาซื้อได้ที่ไหนหรือว่าจะต้องมาที่วิสาหกิจชุมชนอย่างเดียวคะ
มาที่วิสาหกิจชุมชนเราก็แล้วก็ทางเฟซบุ๊กก็ได้นะคะทางเฟซบุ๊กก็ได้แล้วก็ทาง LINE
ทางไลน์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ก็ได้ ค่ะ ค่ะ
รวมถึงการมาศึกษาดูงานด้วยไหมคะสามารถติดต่อมาได้ยังไงบ้างจำเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรนะคะ0896117146ค่ะ
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนพัฒนาคุณภาพชีวิตสิงห์บุรีค่ะ
ค่ะอันนี้เปิดรับทุกวัน
ค่ะเปิดรับทุกวัน
ทั้งจะมาซื้อสินค้าก็ได้นะคะมาศึกษาดูงาน
แล้วก็ มาศึกษาดูงานมาเยี่ยมชม
ค่ะ
ได้ค่ะ
เขาบอกว่าคุยกันนอกรอบบอกสามารถที่จะ บอกทุกรายละเอียดของการทำเห็ดนะไปต่อยอดสร้างอาชีพได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ใครอยากมีรายได้เสริมนะคะหลักอยากมีรายได้เสริมในตัวการทำก้อนเชื้อเห็ดหรือดอกเห็ดแล้วก็แปรรูปก็สามารถมาที่กลุ่มเราได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะทางกลุ่มก็จะให้ความรู้ ด้วยค่ะ
ค่ะสุดท้ายฝากถึงความภาคภูมิใจในการที่เรารวมกลุ่มกันมาเป็นวิสาหกิจชุมชนจนถึงวันนี้หน่อยค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็ ความภาคภูมิใจของกลุ่มเรานะคะก็คือเราเริ่มแรกตั้งแต่การทำก้อนเชื้อเห็ดนะคะก็คือเปิดดอกเห็ดแล้วก็ทำแปรรูปแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราได้รับรองการเป็นอินทรีย์นะคะแล้วก็เราทำแปรรูปหลากหลายชนิดนะคะแล้วก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะมีการตอบรับที่ดีในการสินค้าที่นำออกไปนะคะ
ค่ะ
ก็ ถ้าอยากมีความรู้แล้วก็ อยากมีรายได้เพิ่มก็เข้ามาที่กลุ่มเราศูนย์เราได้ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าต่อยอดนะคะความสำเร็จให้กับรุ่นต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณป้าเป็นอย่างสูงเลยที่พาไปดู
ค่ะ ค่ะ
หลายๆจุดแล้วก็พามาชิมเมนูอร่อยจากเห็ดด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะโอกาสหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กรอบมาก
ได้ ไปออกบูธออกอะไร
อร่อยครับ